อ๋อ
ผมก็เขียนเลยครับ
เออ เออผมเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อมาเขียนเขาคิชฌกูฏมาตั้งแต่ปี อะไร สี่ศูนย์ ปีสี่ศูนย์ครับเนี่ยเป็นหลวงพ่อเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อมาตลอด เรามากราบไหว้หลวงพ่อบนเขา มากราบไหว้หลวงพ่อบนเขาตลอด มาขอบารมีหลวงพ่อก็สมความปรารถนา ถ้าปีแรกก็ขอให้หมดหนี้หมดสิน ก็ได้หมดหนี้หมดสิน ปีที่สองก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงทำมาหากินค้าขายดีตลอด เรามีอะไรก็ที่ผมติดขัดเดือดร้อนที่ไม่ประสบผลสำเร็จก็ขอบารมีหลวงพ่อท่านก็ช่วยช่วยให้ข้าพเจ้าสำเร็จรุ่ล่วงไปด้วยดี ทุกประการ ข้าพเจ้าก็มาขึ้นเขาทุกปี ปีหนึ่งประมาณห้าหกครั้ง มาขึ้นเขาคิชฌกูฏทุกปีถ้ามีงานบุญของหลวงพ่องานวันเกิดหลวงพ่องานทำบุญหลวงปู่รุ่งหรืองานทอดกฐินหลวงพ่อผมจะต้องมาทุกปีมาร่วมบุญกับหลวงพ่อตลอด หลวงพ่อเป็นหลวงพ่อที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด วาจาศักดิ์สิทธิ์ส่งช่วยลูกศิษย์ลูกหาให้ประสบผลสำเร็จรุ่งเรืองได้ดีตลอด แคล้วคลาดพยันตรายใดๆทั้งสิ้น ขนาดผมรถชนเนี่ยผมยังไม่เป็นไรเลยครับ ผมจะแคล้วคลาดรอด ก็ตอนนี้ปีวันนี้ก็เป็นวันครบรอบ วันมรณภาพของหลวงพ่อที่ยี่สิบแปดเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ข้าพเจ้าก็มาทำโรงทานพาลูกหลานมาทำโรงทาน ที่วัด อำนาจของพระมเขียนช่วยดลบันดาลให้ข้าพเจ้าและลูกหลานข้าพเจ้าทุกคน มีแต่ความสุขความเจริญคิดอะไรสมความปรารถนาคิดแต่สิ่งที่ดีทำแต่สิ่งที่ดีพูดแต่สิ่งที่ดีตลอดปี ตลอดชาตินี้ครับ ขอขอบคุณมากครับ
จากไหนนะเดี๋ยว
โชคดี อยุธยา
อ่า
ผมเป็นชาวอยุธยาโดยกำเนิดพาลูกหลานจากชาวอยุธยามาร่วมบุญกับหลวงพ่อตลอดเวลา มีงานบุญเมื่อไหร่ก็ลูกหลานลูกศิษย์ลูกหาอยุธยาจะมาร่วมบุญกันตลอดเวลา
อ้าวเดี๋ยวนี่แหละแบบนี้แหละป๋า
โชคดีโชคดีโชคดี
เนี่ย